ในกาลครั้งหนึ่ง เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระดาบสผู้ทรงศีล อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์อันไกลโพ้น ท่านมีตบะแก่กล้าและจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ณ บริเวณใกล้กับอาสมของท่านมีลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ลิงตัวนี้มักจะมาวนเวียนขออาหารและผลไม้จากพระดาบสอยู่เสมอ พระดาบสด้วยความเอ็นดูจึงคอยแบ่งปันอาหารและคอยสั่งสอนธรรมะให้มันฟังอยู่เป็นประจำ แต่นิสัยของลิงตัวนี้กลับตรงกันข้ามกับความเมตตาที่ได้รับ มันเป็นลิงที่มีความเย่อหยิ่งและโอหัง มันคิดเสมอว่าที่พระดาบสให้ความเมตตานั้นเป็นเพราะท่านกลัวในพละกำลังของมัน หรือไม่ก็เป็นเพราะมันมีความพิเศษเหนือลิงตัวอื่นๆ วันหนึ่ง ลิงตัวนี้เกิดความเบื่อหน่ายในป่า จึงตัดสินใจเดินทางเข้าไปในเมือง มันแสร้งทำตัวเป็นลิงผู้ทรงศีล หลอกลวงชาวบ้านที่ศรัทธาในลัทธิประหลาด จนชาวบ้านพากันเอาอาหารดีๆมาถวายมันเป็นจำนวนมาก เมื่อได้รับลาภสักการะ ลิงตัวนี้ก็ยิ่งลำพองใจ และหลงลืมคำสอนของพระดาบสจนสิ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง มันเดินทางกลับมาที่ป่า และแวะไปที่อาสมของพระดาบส แทนที่มันจะเข้าไปกราบไหว้แสดงความกตัญญูเหมือนก่อน มันกลับเดินอัดอาดเข้าไป แล้วทำกิริยาดูหมิ่น ล้อเลียนท่าทางการนั่งสมาธิของพระดาบส และด่าทอว่าพระดาบสเป็นผู้ที่โง่เขลาที่ยอมอยู่ในป่าอย่างลำบาก พระดาบสเห็นดังนั้นจึงกล่าวเตือนสติว่า เจ้าลิงเอ๋ย ลาภสักการะและคำสรรเสริญที่เจ้าได้มาจากการหลอกลวงผู้อื่นนั้น เหมือนกับเงาที่ไม่ยั่งยืน ความถือตัวของเจ้าจะนำภัยมาสู่ตัวเจ้าเองในไม่ช้า ลิงพาลไม่ฟังคำเตือน มันสบถด่าและกระโดดโลดเต้นหนีไป ต่อมามันเดินทางไปเจอกับฝูงช้างป่า ด้วยความหลงลืมตัวว่าตนเก่งกาจ มันจึงเข้าไปยืนขวางทางเดินของพญาช้าง แล้วทำกิริยาเยาะเย้ยท้าทาย พญาช้างผู้มีกำลังมหาศาล เห็นกิริยาอันน่ารังเกียจของลิงตัวเล็กที่ไร้สัมมาคารวะ จึงใช้เชือกงวงม้วนร่างของลิงขึ้นมา แล้วฟาดลงกับพื้นดินอย่างแรง ก่อนจะเหยียบซ้ำจนลิงจอมโอหังตัวนั้นสิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นเอง การประชุมชาดก ลิงจอมโอหังในครั้งนั้น กลับชาติมาเกิดเป็นพระเทวทัต พระดาบสโพธิสัตว์ในครั้งนั้น คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คติธรรมสอนใจ ความเย่อหยิ่งจองหองและทิฏฐิมานะ มักเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะ โดยเฉพาะการดูหมิ่นผู้มีพระคุณหรือผู้มีศีลธรรม ย่อมทำให้ชีวิตตกต่ำและจบลงด้วยความพินาศอย่างรวดเร็ว ในกาลครั้งหนึ่ง เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นปุโรหิตผู้ทรงธรรมในเมืองพาราณสี ท่านเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และได้รับความไว้วางใจจากพระราชาให้ดูแลความเรียบร้อยภายในพระราชวัง ในโรงครัวหลวงของพระราชา มีสุนัขตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันมีหน้าที่สำคัญคือ การคอยเฝ้าดูแลโรงครัวไม่ให้สัตว์อื่น หรือขโมยเข้ามาหยิบฉวยอาหาร สุนัขตัวนี้ได้รับอาหารที่ดี และอิ่มหนำสำราญทุกวันจากการดูแลของเหล่าพนักงานในโรงครัว มันทำงานได้อย่างดีเยี่ยมจนเป็นที่รักของทุกคน วันหนึ่ง มีพ่อค้าเนื้อเดินทางมาที่พระราชวัง เพื่อส่งเนื้อสดและแกงเนื้อรสเลิศสำหรับมื้อค่ำของพระราชา กลิ่นหอมของเนื้อที่ปรุงรสด้วยเครื่องเทศนานาชนิด ลอยไปเตะจมูกสุนัขเฝ้าโรงครัวอย่างแรง กลิ่นนั้นหอมยวนใจจนสุนัขที่เคยซื่อสัตย์เริ่มมีจิตใจที่สั่นคลอน มันเริ่มคิดในใจว่า ข้ากินแต่อาหารเดิมๆทุกวัน ถึงจะอิ่มแต่ก็ไม่เคยได้ลิ้มรสแกงเนื้อที่หอมขนาดนี้เลย หากข้าได้กินแกงถังนั้นเพียงสักนิด ชีวิตนี้คงจะคุ้มค่านัก ความละโมบเริ่มครอบงำสติปัญญา สุนัขตัวนั้นจึงแสร้งทำเป็นนอนหลับลึกไม่สนใจสิ่งรอบข้าง เมื่อพนักงานโรงครัวเห็นว่าสุนัขหลับและไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ จึงวางถังแกงเนื้อไว้บนโต๊ะแล้วออกไปทำธุระอื่นชั่วคราว สุนัขเห็นโอกาสทอง มันลืมหน้าที่อันทรงเกียรติ ลืมความซื่อสัตย์ที่เคยมีมา แต่มันไม่ได้เพียงแค่ชิมเนื้อที่หล่นอยู่ แต่มันตัดสินใจกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะ แล้วมุดหัวลงไปในถังแกงเนื้อ เพื่อจะกินให้หนำใจที่สุด ทว่าในขณะที่มันกำลังมัวเมากับรสชาติเนื้ออยู่นั้น หูของมันกลับไปติดกับขอบถังแกง และแกงร้อนๆก็ลวกตัวมันจนสะดุ้งสุดตัว มันพยายามดึงหัวออก แต่ถังแกงที่มีน้ำหนักมาก กลับคว่ำลงมาราดตัวมันจนพุพอง เสียงถังหล่นดังสนั่นทำให้พนักงานวิ่งกลับมาดู ภาพที่เห็นคือสุนัขที่เคยได้รับความไว้วางใจกำลังดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดท่ามกลางแกงเนื้อของพระราชาที่หกเลอะเทอะพังพินาศไปหมด พนักงานโกรธจัดจึงคว้าไม้มาทุบตีและขับไล่มันออกจากโรงครัวหลวงทันที พระโพธิสัตว์ปุโรหิตเดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์ จึงกล่าวเตือนสติพนักงานและสัตว์ทั้งหลายว่า ความสุขเพียงชั่วเคี้ยวที่แลกมาด้วยการทิ้งหน้าที่ ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ระทมที่ยาวนาน ความละโมบไม่เคยทำให้ใครอิ่มอย่างแท้จริง แต่มันจะทำลายสิ่งที่เจ้ามีอยู่ จนไม่เหลือแม้แต่ศักดิ์ศรี ประชุมชาดก สุนัขเฝ้าโรงครัวในครั้งนั้น กลับชาติมาเกิดเป็นภิกษุผู้ประพฤติย่อหย่อนในธุดงค์ ปุโรหิตโพธิสัตว์ในครั้งนั้น คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คติธรรมสอนใจ ผู้ที่เห็นแก่ลาภปากหรือผลประโยชน์เพียงเล็กน้อย จนยอมทิ้งหน้าที่และความซื่อสัตย์ ยอมสูญเสียซึ่งที่พึ่งและความนับถือ ความละโมบมักบังตาให้เรามองไม่เห็นหายนะที่กำลังจะตามมา ในการครั้งหนึ่ง เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระอาจารย์ทิสาปาโมกข์ ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองตักกศิลา ท่านมีลูกศิษย์คนหนึ่งนามว่าโลสกะ ประวัติของโลสกะนั้นน่าเศร้า เขาเป็นคนที่มีบุญน้อยมาตั้งแต่เกิด ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนที่นั่นจะเกิดความอดอยากแห้งแล้ง จนครอบครัวต้องทอดทิ้งเขาให้กลายเป็นเด็กกำพร้าพเนจร ต่อมาเขาได้มาขอบวชเป็นสามเณรและเป็นลูกศิษย์ของพระเถระผู้มีเมตตา วันหนึ่ง มีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญได้นิมนต์พระเถระและโลสกะไปฉันภัตตาหารที่บ้าน พระเถระผู้เป็นอาจารย์เป็นคนมีระเบียบวินัยและเคร่งครัด ท่านสังเกตเห็นว่าโลสกะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือ ความตะกละและอิจฉา เมื่อเห็นผู้อื่นได้รับของดีกว่าตน เขาจะเกิดความไม่พอใจและแสดงกิริยาไม่เหมาะสม ในวันนั้น เศรษฐีได้ถวายข้าวมธุปายาสรสเลิศใส่ในบาตรของพระเถระจนเต็ม แต่ถวายใส่บาตรของโลสกะเพียงครึ่งเดียว เพื่อหวังจะถวายเพิ่มภายหลัง โลสกะเห็นดังนั้นก็เกิดความริษยาอาจารย์อย่างแรง เขาคิดในใจว่า อาจารย์กินของดีขนาดนี้คนเดียว ไม่รู้จักแบ่งปันให้ข้าบ้างเลย โดยความโกรธบังตา เมื่อพระอาจารย์ส่งบาตรให้เขาถือกลับไปก่อน โลสกะกลับนำข้าวมธุปายาสในบาตรของอาจารย์ไปเททิ้งลงในกองไฟด้วยความพยาบาทและอิจฉา โดยหารู้ไม่ว่า นั่นคือการกระทำที่ทำลายลาภของตนเอง และทำร้ายผู้มีพระคุณ เมื่อพระเถระทราบความจริง ท่านไม่ได้โกรธ แต่ท่านสลดใจในเวรกรรมของลูกศิษย์ ท่านจึงกล่าวเตือนสติว่า โลสกะเอ๋ย ความอิจฉาที่เจ้ามีต่อผู้อื่น แท้จริงแล้วมันกำลังเผาผลาญตัวเจ้าเอง เจ้าทำลายอาหารของอาจารย์ แต่ผลกรรมนั้นจะทำให้เจ้าต้องอดอยากไปทุกชาติ หลังจากนั้นโลสกะไม่ว่าเปลี่ยนไปทำอาชีพอะไร หรือไปอยู่กับใคร เขาก็จะนำความซวยไปให้ที่นั่นเสมอ จนสุดท้ายเขาต้องไปเป็นลูกเรือ และถูกพวกลูกเรือทิ้งไว้บนเกาะร้างกลางทะเล เพราะเชื่อว่าเขาเป็นตัวกาลกินีที่ทำให้เกิดพายุใหญ่ ในเกาะร้างนั้น โลสกะเดินไปพบกับนางยักษ์ที่แปลงกายเป็นแพะสวยงาม ด้วยความหิวโหยและขาดสติ เขาพยายามจะจับแพะนั้นกิน ทั้งที่รู้ว่ามันมีความผิดปกติ นางยักษ์จึงกลับร่างเดิม และจับโลสกะฟาดกับโขดหิน จนถึงแก่ความตายในที่สุด การประชุมชาดก โลสกะในครั้งนั้น กลับชาติมาเกิดเป็นพระโลสกะเถระ ผู้ที่ได้รับอาหารเพียงอิ่มเดียวในวันสุดท้ายก่อนนิพพาน พระอาจารย์ทิสาปาโมกในครั้งนั้น คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คติธรรมสอนใจ ความริษยาคือไฟเผาใจตนเอง การทำลายประโยชน์ของผู้อื่นด้วยความอิจฉา ย่อมส่งผลให้ตนเองต้องประสบกับความขาดแคลนและหายนะ และการไม่ฟังคำเตือนของผู้หวังดี มักจบลงด้วยความเสียใจเสมอ ในการครั้งหนึ่ง เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาราชสีห์อาศัยอยู่ในถ้ำทองณป่าหิมพานต์ ท่านเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมหาศาลและมีความเป็นผู้นำ วันหนึ่ง หลังจากที่พญาราชสีห์ออกล่าเหยื่อและกินจนอิ่มแล้ว ขณะกำลังเดินกลับถ้ำได้พบกับสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งที่นอนหมอบอยู่ด้วยความหวาดกลัว สุนัขจิ้งจอกตัวนี้เห็นว่าหนีไม่พ้นแน่ จึงแสร้งทำเป็นอ่อนน้อมและกราบทูลว่า ข้าแต่พญาราชสีห์ผู้เป็นราชาแห่งสัตว์ป่า ข้าพเจ้าขอประวารณาตัวเป็นคนรับใช้ คอยปรนนิบัติและกินเศษอาหารที่เหลือจากท่านไปตลอดชีวิต พญาราชสีห์ผู้มีเมตตาเห็นดังนั้นจึงรับสุนัขจิ้งจอกไว้ และพากลับไปอยู่ที่ถ้ำด้วยกัน เวลาผ่านไป สุนัขจิ้งจอกได้กินเศษเนื้อที่พญาราชสีห์ล่ามาให้อย่างอิ่มหนำทุกวัน จนร่างกายอ้วนท้วมมีกำลังมากขึ้น เมื่อมันเริ่มมีกำลัง ความจองหองก็เริ่มพองตัว มันคิดในใจว่า ข้าก็มีสี่ขาเหมือนราชสีห์ มีเขี้ยวเล็บเหมือนกัน เหตุใดข้าต้องคอยกินเศษอาหารจากผู้อื่น คืนนี้ข้าจะแสดงให้ดูว่าข้าก็ล่าช้างได้เหมือนพญาราชสีห์ มันจึงเดินไปหาพญาราชสีห์แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงโอหังว่า ท่านราชสีห์ วันนี้ท่านไม่ต้องออกไปล่าหรอก ข้าจะไปล่าช้างตัวใหญ่มาให้ท่านกินเอง ท่านจงคอยดูความสง่างามของข้าตอนที่ข้ากระโดดลงจากภูเขาเพื่อจัดการกับช้างเถิด พญาราชสีห์โพธิสัตว์ พยายามเตือนสติว่า เพื่อนเอ๋ย เจ้าเป็นสุนัขจิ้งจอกโดยกำเนิด การล่าช้างต้องใช้กำลังและชั้นเชิงที่เจ้าไม่มี อย่าเอาชีวิตไปทิ้งเพราะความทะเยอทะยานที่เกินตัวเลย แต่จิ้งจอกกลับมองว่านั่นคือคำดูถูก มันไม่ฟังคำเตือนและกระโดดขึ้นไปบนยอดเขา เมื่อเห็นโขงช้างเดินผ่านมาเบื้องล่าง มันก็แผดเสียงเห่าหอนที่คิดว่าเป็นเสียงคำราม แล้วกระโดดลงมาหมายจะทับหัวช้าง ทว่าร่างของจิ้งจอกกลับตกลงที่เท้าของพญาช้างพอดี พญาช้างไม่ได้สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย แต่มันกลับยุกเท้าหน้าขึ้น แล้วเหยียบลงบนร่างของจิ้งจอกจนแหลกเหลวคาที่ พญาราชสีห์ที่มองอยู่ไกลๆ จึงได้แต่ทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า ผู้ใดไม่รู้จักประมาณตน และไม่เชื่อฟังคำของบัณฑิต ย่อมต้องพบจุดจบเช่นนี้เอง การประชุมชาดก สุนัขจิ้งจอกจองหองในครั้งนั้น กลับชาติมาเกิดเป็นพระเทวทัต ผู้พยายามทำตัวเทียบเคียงพระพุทธเจ้า พญาราชสีห์โพธิสัตว์ในครั้งนั้น คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คติธรรมสอนใจ การรู้จักประมาณตนเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ความทะเยอทะยานที่เกินกำลัง และไม่ฟังคำเตือนของกัลยาณมิตร ย่อมนำพามาซึ่งหายนะที่ไม่อาจแก้ไขได้ ความสง่างามที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการเลียนแบบผู้อื่น แต่เกิดจากการรู้จักหน้าที่และขีดจำกัดของตนเอง เพราะเราศรัทธาว่า แนะนำสิ่งที่ช่วยให้จิตใจ น้อมเข้าใกล้ธรรมะ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นกุศลทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ หากรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ขอเชิญแชร์ต่อให้คนที่คุณปรารถนาดี และกดติดตาม เรายังมีนิทานคติธรรม และธรรมะอย่างง่ายให้ฟังกันอีกนะครับ